สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาคุยกันในเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีข่าวของแวดวงบันเทิงนะคะ คุณฟิล์มรัฐภูมิ ตรวจพบว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วระยะร้ายแรง ซึ่งค่ารักษาเนี่ยถ้ารักษาในไทยก็หลักล้าน แต่ถ้าไปต่างประเทศนี่ก็เป็นสิบล้านเลย แต่ก็น่าเสียดายที่คุณฟิล์มเนี่ยไม่ได้ทำประกันสุขภาพไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ คือบางทีอะค่ะเรารู้สึกว่าเราอายุยังน้อยเราสุขภาพดีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเจ็บป่วยขนาดที่ต้องแบบเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้คิดที่จะวางแผนทำประกันสุขภาพไว้ จนวันหนึ่งอะค่ะเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปอายุเรามากขึ้นสุขภาพเราไม่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะเริ่มมีอาการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วค่อยคิดที่จะทำประกัน ซึ่งพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยบางทีอะค่ะบริษัทประกันเขาอาจจะปฏิเสธที่จะไม่รับประกันสุขภาพของเราก็ได้ สืบเนื่องกันในเรื่องของ ตัวสุขภาพที่เราจะคุยกันนะคะ ก็เป็นโรคโรคหนึ่งที่คนเนี่ย เป็นกันเยอะมาก แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุ ของโรคอื่นๆตามมาด้วยนะคะ นั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงค่ะเป็นภาวะที่ความดันเลือดภายในหลอดเลือดแดงนะคะ สูงกว่าปกติ เกณฑ์ระดับความดันโลหิตนะคะ มาตรฐานที่ทาง กรมควบคุมโรคเนี่ยได้มีระบุไว้เป็นตารางชัดเจนแน่นอนนะคะ โดยทั่วไปแล้วอะค่ะ บนสุดตรงนี้นะคะ ตัวบนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ตัวล่าง แปดสิบ นะคะ สีเขียวเดี๋ยวเอจะแปะไว้ให้ด้วย ตรงนี้จะถือว่าเป็นมาตรฐานที่เป็นระดับความดันโลหิตที่เหมาะสมนะคะ ส่วนความดันโลหิตที่สูงนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยต้องพบแพทย์แล้ว ส่วนที่เขาตีว่า เป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะคะ อันนี้เวลาเราไปพบแพทย์อะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นถึงระดับตรงนี้แล้วเนี่ยบางทีอะค่ะ เขาก็จะบันทึกลงไปเลยว่าเราเนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูง ทีนี้อะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เอกเคยเจอมาบ่อยๆเนี่ย เวลาลูกค้าไปหาคุณหมอ เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บป่วยบาดเจ็บเนาะ เอ่อ เราไปถึงโรงพยาบาล จากรถเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปถึงนั่งปุ๊บ พยาบาลก็จะบอกว่าให้ให้คนไข้อะค่ะมาวัดความดัน ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราไปวัดเลยเนี่ยแน่นอนว่าเราเดินมาเหนื่อยๆอะค่ะ ความดันก็จะขึ้น คือขึ้นทั้งจากที่เราเหนื่อยอยู่แล้ว กับขึ้นจากอาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บที่เราต้องไปโรงพยาบาลในครั้งนี้เนี่ย ดังนั้นนะคะ ร้อยทั้งร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเดินไปถึงปุ๊บแล้วตรวจเลยวัดเลยเนี่ย ความดันขึ้นแน่ๆ ดังนั้นนะคะ เตือนเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าไปโรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจากเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บนะคะ พอไปถึงตรงจุดที่พยาบาลที่เราต้องชั่งน้ำหนักส่วนสูงวัดความดันเนี่ย บอกอพยาบาลก่อนเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวพี่ขอนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยวัด เพราะไม่งั้นเนี่ยการวัดตรงนั้นนะคะ เขาก็จะจดบันทึกลงไปในในประวัติของเราทันทีนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงต่อการถูกประเมินหรือถูกวินิจฉัยไว้ว่าเราเนี่ยเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะ ย้ำอีกทีว่านั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยวัดนะคะ สัญญาณเตือนของโรคนี้นะคะ มีอาการอย่างไรให้เราสงสัยว่าเราอาจจะเข้าข่ายในโรคนี้นะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ มีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่นคลื่นไส้อาเจียน ข้อสอง ตาพร่า มึนงงหลังตื่นนอน ข้อสาม เลือดกำเดาออกบ่อย และข้อสี่ ปวดหัวเฉียบพลันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจัยเสี่ยงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งในเรื่องของอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ ที่เราสังเกตก็คือผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเจอกับโรคความดันโลหิตสูงมากกว่าคนที่อายุยังน้อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพศและในเรื่องของพันธุกรรมค่ะ ความดันโลหิตที่ยิ่งสูงนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสในการเกิดโรค โรคอะไรบ้าง หนึ่งค่ะ หัวใจวายเฉียบพลัน สอง เส้นเลือดหัวใจตีบ สาม โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน สี่ อัมพาต ห้า ไตวาย และ หก เบาหวานค่ะ หากใครที่มีอาการเข้าข่ายความดันโลหิตสูงนะคะ ก็อย่าเพิ่งกังวลใจไป เพราะว่าเรามีวิธีลดความดันโลหิตสูงนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสสสนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เพื่อนๆต้องควบคุมน้ำหนักตัวค่ะ แล้วก็รอบพุงนะคะ ลองวัดดูไม่เกินส่วนสูงหารสองนะคะ ข้อสองค่ะ ลดการบริโภคเค็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วนะคะ ไม่ควรเกินหนึ่งช้อนชาต่อมื้อค่ะ ข้อสาม ปรับสัดส่วนอาหารนะคะ เป็นสูตร สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง เน้นผักใบเขียว กินผลไม้มื้อละกำ กินข้าวกล้อง เนื้อสัตว์ไม่แปรรูปนะคะ แล้วก็สี่ค่ะ ออกกำลังกายให้หายใจเหนื่อยเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่น เดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ หรือว่าปั่นจักรยาน โดยใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ห้านะคะ หากใครที่มีอาการอยู่แล้วนะคะ ให้ทานยาตามคำสั่งของแพทย์อย่างเคร่งครัด และก็ไปพบคุณหมอตามนัดเสมอนะคะ บางครั้งอะค่ะ ยาที่เราทานเนี่ย มันจะทำให้ความดันของเราเนี่ยคงที่ และเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ก็พอวัดแล้วมันก็ปกติตลอดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกินละ อย่าเพิ่ง เขาเรียกอะไร อย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะว่าความดันที่มันคงที่เนี่ยมันเกิดจากการที่เราทานยาแล้วยาคุมอยู่นะคะ ดังนั้นค่ะ ต้องทานยาอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ บอกลาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ และที่สำคัญค่ะ บอกลาบุหรี่ด้วยนะคะ เพราะนี่ก็เป็นต้นตอของโรคอื่นๆอีกหลายโรคเลยค่ะ ทิ้งท้ายกันไว้วันนี้นะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคน แล้วก็อย่ารอให้มีอาการเจ็บป่วยก่อน แล้วถึงคิดที่จะทำประกันสุขภาพนะคะ มันอาจจะสายเกินไปก็ได้ คลิปหน้านะคะ เราจะมาฟังกันในเรื่องที่ว่าเวลาเราทำประกันสุขภาพแล้วเนี่ย ทำไมบริษัทประกันจะต้องมีช่วงระยะเวลารอคอยโรคนะคะ ทำไมต้องรอคอย แล้วรอคอยกี่วันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ